แค่คำว่าสาธุสองพยางค์สั้นๆ ก็ทำให้เราได้บุญแล้วคำว่าสาธุนั้น แปลว่าดีแล้ว เป็นการแสดงความชื่นชมยินดี เมื่อเราเห็นคนอื่น ตั้งใจสร้างบุญกุศล หรือสร้างความดี จัดเป็นหนึ่งในบุญญกิริยาสิบประการ ที่เรียกว่าปัตตานุโมทนามัย เป็นบุญที่เกิดจากการอนุโมทนา ในเวลาที่เราเห็นคนอื่นทำบุญกุศล หรือสร้างความดี ก็ให้เราพนมมือกล่าวคำว่าสาธุ หรือจะเป็นการพิมพ์สาธุ แค่นี้เราก็ได้บุญแล้ว ดังนั้นเมื่อเราได้เห็นใครก็ตาม ที่ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศล หรือตั้งใจทำความดีก็ตาม ก็อย่าลืมกล่าวคำว่าสาธุให้ได้บ่อยๆ ความดีงาม ความเจริญรุ่งเรือง ก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราแน่นอน ใครที่ได้ทำบุญทอดกฐินแล้ว ให้เราดีใจปลื้มใจที่เราได้ทำบุญใหญ่ ด้วยการทำบุญทอดกฐินอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านด้วย เจริญพร